ในยุคนี้นะครับเราสามารถทำ Poster สวยๆ เพื่อชวนคนมาร่วมงานสัมมนาออนไลน์ หรือว่าชวนคนมาร่วมงานวันเกิด ชวนคนมาร่วมงานปาร์ตี้ที่เราจัด หรือแม้กระทั่งทำเป็น Social Media Ad นะครับส่งไปใน Facebook Instagram ได้ด้วยเครื่องมือง่ายๆ อย่างสิ่งที่เรียกว่า Canva ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาที่ Canva นะครับแล้วเราไปที่หน้าแรกนะครับเราจะพบว่าวันนี้ Canva จะถามว่าวันนี้คุณจะดีไซน์อะไรนะครับผมอยากชวนทุกคนไปเลือกโมดูลที่เรียกว่า Social Media นะครับ พอเข้ามาที่ Social Media เลื่อนเมาส์ลงมาเรื่อยๆนะครับจะพบว่าเขาจะมี site ให้เรากำหนดทำเป็นคอนเทนต์เยอะแยะมากเลยนะผมจะไปเลือกที่คอนเทนต์ที่เรียกว่า Facebook Post นะครับใน Facebook Post เนี่ยเราเลือกคำว่าดูทั้งหมดนะครับรอสักครู่หนึ่ง Canva จะคัดกรองเฉพาะ site ที่เหมาะกับ Facebook Post มาให้เราเลือกนะครับเต็มมาเลยเลือกปลายทาง Social Media ที่เหมาะกับเรานะครับแล้วเราก็จะได้ Poster ที่เป็น site ที่สวยงามที่ Canva มี creator เยอะแยะมากมายเลยมาออกแบบไว้นะครับสมมติผมจะทำเป็น Poster วันพิธีไหว้ครูนะแล้วเราก็ปรับแต่ง template นี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า template ที่เขามีให้มาแต่แรกเนี่ยสวยงามอยู่แล้วครับเรียบร้อยอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะขาดความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเรานะครับเราลองมาแก้กันดูครับ อันนี้เป็น Poster วันไหว้ครูนะมีครบหมดเลยทั้งภาพทั้งกราฟิกทำอะไรหมดเลยนะฮะโลโก้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนเป็นโลโก้ของโรงเรียนเราหรือเปล่านะฮะพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2567 นะครับวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ณ หอประชุมโรงเรียน Starfish วิทยาสมมติเรามาแล้วก็โลโก้นะครับทีนี้เราก็ไปหาโลโก้จากอินเทอร์เน็ตมาได้เลยครับที่จะเอามาวางของเรานะในโรงเรียนของเรานะครับเราไม่อยากได้โทนสีนี้เพราะโลโก้โรงเรียนเรา Starfish เป็นสีแดงครับเราก็เลือกตัวที่ฟอนต์นะครับแล้วเลือกสีข้อความนะครับด้านบนนะครับแล้วเลือกเป็นสีแดงแล้วเราเลือกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับคอนเทนต์ทั้งหมดก็จะเป็นสีแดงนะครับทีนี้ กราฟิกนะครับก็จะเป็นโทนสีม่วงเราก็ต้องลองมาแก้ดูนะครับว่าทำได้ไหมหลายคนยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่ปรับแต่งสีในภาพ element ที่มีอยู่ใน Canva ได้ด้วยนะครับเลือกดอกไม้ดอกนี้นะครับสีม่วงแล้วเราอยากจะแก้ไขรูปภาพครับเราอยากจะปรับให้เขาออกเป็นโทนสีแดงนะครับเราไปเลือกที่ปรับนะครับแล้วเราเลือกเมนูสีนะครับ เลือกอุณหภูมิสีให้ออกแดงๆเลื่อนลองเลื่อนดูนะครับเราก็ทำแบบนี้กับดอกไม้อื่นๆอย่าลืมนะต้องจิ้มให้ถูกชิ้นงานด้วยนะครับทีนี้ถ้าใครมีปัญหาว่าจิ้มชิ้นงานแล้วไม่โดนเพราะว่าชิ้นงานมันบังกันนะครับให้เราไปเลือกที่ตำแหน่งนะครับแล้วเลือกที่ layer นะครับแล้วเราก็เลื่อนดูได้ว่าอ๋อชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เราก็จะเอามาเลือกทำชิ้นงานได้ตามที่เราต้องการนะครับทำอย่างนี้จนครบนะฮะเราก็จะได้ชิ้นงานที่ มีสไตล์เป็นของเราเอง โดยที่เริ่มต้นจากงานของ Canva นะครับจากชิ้นงานแรกนะครับเป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ได้ด้วย ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมใส่ข้อมูลติดต่อใส่ช่องทางติดต่อให้ครบถ้วนนะครับจะช่วยทำให้ Poster ของเราเนี่ยน่าสนใจขึ้น ทีนี้ถ้าทำเป็น Poster ออนไลน์เนี่ยเวลาเราจะติดต่อเดี๋ยวนี้มันเป็น Social Media เนาะเราจะใช้วิธีการสแกน QR code ให้มันง่ายขึ้นนะครับผมจะแถมอีกนิดนึงคือการใช้ QR code นะครับมาใส่ลงไปใน Poster ที่เราทำนะทำให้คนทั่วไปสามารถสแกนรับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวิธีการทำ QR code ไม่ต้องไปทำที่อื่นนะครับทำใน Canva ได้เลยนะครับไปที่แอปนะครับแล้วก็เลือกคำว่าพิมพ์นะครับค้นหาคำว่า QR นะครับ code นะครับแบบนี้นะฮะจากนั้นกด enter นะครับก็จะปรากฏเมนูเป็นโปรแกรมเสริมใน Canva เกี่ยวกับ QR code เยอะแยะเลยผมเลือกอันที่1เนี่ยอันตัว basic ของเขาตัวคลาสสิกของเขานะครับใส่ URL ครับใส่ URL ที่เราต้องการที่จะให้เขาลิงก์ไปไหนนะครับก็ไป Copy มาถ้าเป็น Facebook นะครับก็ไป Copy URL ของ Facebook มาลงนะครับสมมุติผมใส่ URL ของ Starfish Lab เนาะก็สร้าง QR code นะครับรอสักแป๊บหนึ่งประมาณ 5 วินาทีนะครับก็จะได้ QR code ขึ้นมาในชิ้นงานของเราเลยติ้งแบบนี้นะฮะจากนั้นเราก็เอามาปรับแต่งวางในตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับที่สวยงามนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราก็ได้ Poster แบบทันสมัยนะครับมีทั้งข้อความมีทั้งข้อมูลรูปภาพเป็นสีโทนเดียวกันในแบบของเรานะครับมี QR code มีเบอร์โทรติดต่อได้สวยงามนะครับเรียกว่าเป็นการทำ Poster ในยุคใหม่นะครับซึ่งถ้าใครจะทำ Poster นี้นะด้วย Canva ถือว่าง่ายมากๆแล้วก็สะดวกมากๆด้วยนะครับลองไปเล่นดูได้ลองไปเปิดใช้ดูได้นะครับเลือกไซส์ที่ต้องการนะครับเลือกเป้าหมายที่ต้องการจากนั้นใส่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเป็น Poster ที่เชื่อมโยงกับคนในระบบออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามเนี่ยใส่ QR code สักนิดนึงครับทำให้เขาเข้าถึงรายละเอียดของเราได้มากขึ้นด้วยครับ